สวัสดีครับช่องจ่าดอนเหมือนเดิม
ไหล ทำไมรถไหล
อ๋อมันไหลเลยนะครับไหลแล้วไหลแล้ว
ไหลไป เออดีไร
บ้านใหม่ปะคะ
ไปบ้านเขาปะครับ โอ้บ้านจะรอบแล้วนี่
รอบเดียว
โอ้
โอ้ยพอรู้
พวกผมเนี่ยสองรอบแล้ว <laughs> มันตาย เมื่อเกิด
ไป ตามบุญตามกรรมไม่ใช่คือเกิด
<laughs>
พอรู้เนาะของบ้านหลอกอีกก็เอาไปแล้วเนาะ
ไก่ย่างสดๆร้อน
แค่สี่
ๆอ๋อครับขอบคุณครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่มาอุดหนุน พิกัดดอนจิกซิตี้ เห็นไหม ร้าน ร้านไก่ย่างที่อร่อยที่สุดในย่านนี้
ข้างๆกับร้านน้ำ
ดูบรรยากาศรอบข้างร้านนี่ ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนนะครับ